น่าเบื่อจังเว้ยดูแต่คลิปพี่มิม อ่าอยากเจอตัวจริงเฮ้ยมันใช่พี่มิมหรือเปล่าวะ อุ๊บ พี่ครับผมโอ้โอ้โอ้ยยังไม่กูจะตายก่อนที่จะเจอพี่ครับผม เอฟ ซี พี่มิมครับผมขอถ่ายรูปนะครับโอเคค่ะ โอเคนะครับ โอเออเคสามสอง หนึ่ง action แชะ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 มันแชะยังไงวะเนี่ย แชะ แชะแชะพ่องสีสัตว์มานี่เอ้ยช่วยฉันด้วย เอาเมม ไปอยู่นั่นซะ กูจะพามึงไปเอ้า เลื่อนอะไรวะเนี่ย แชะแชะ เฮ้ยหยุดหยุดแชะได้แล้ว ทำไมอ่ะ พี่ผู้สาวเป็น เอฟ ซี พี่มิมหายฮะหายไปไหนอ่ะ ต้องตามหาเดี๋ยวแป๊บรถอะรถรถรถ แต่พาผมไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกต้องพาไปหรอก เออก็ไม่รู้เหมือนกันนี่อ๋อรถล่ะก็ซื้อรถมาแล้วไง รถแบบไหนเนี่ย เมื่อกี้ไง มาส่งเร็วจังก็ใครเป็นคนซื้อเนี่ยไปเดี๋ยวผมขี่รถเอง อย่าขี่มั่วนะเนี่ยเออ ไม่มั่วหรอก แป๊บไม่มั่วหรอก เปิดประตู ไปเร็วๆโอ้หัวลืมเอาหัวไป มันเอาหัวไปได้เหรอ ไปเอา ไป โอ้ย ไปได้เลย เอาเฮ้ยรถรถเสียแล้วรถเสียครับไปนี่มันทางอะไรวะเนี่ย โอ้ก็เห็นโจรขี่รถไปเนี่ยครับ ก็เลยตามโอ้ผมก็ช่วยแล้วเนี่ยผมเป็น เอฟ ซี แล้วเนี่ย โอ้ขี่รถอะไรเนี่ยระวังตกนะแล้วเอาเอาโอ้ขี่รถอะไรเนี่ย แล้วคันนี้มันรุ่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเป็นไงรอดวะเนี่ย น่าจะรอดนะโอ้โอ้โอ้ ก่อนที่จะไปช่วยตายก่อนไหมเนี่ย ไป โอ้มีน้ำโอ้ย เอฟ ซี นะเนี่ยถ้าไม่งั้นน้องๆพี่มิวอาจจะเสียแน่หรืออาจจะร้องไห้เอ้ยไม่ใช่เสียใจหรือร้องไห้กันแน่หรือว่าแบบ หัวเราะกันแน่เนี่ย โอ้ย โอ้โหเช็ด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 จ้า โอ้ my god ล้อไม่เอ้ยน้ำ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 รถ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  ช่วยด้วยบวมช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ ต้องเอาละไงอ่ะรถแป๊บ เอารถมาก่อน รถ อืม เฮ้ยเสียได้อยู่รถรถเสียได้อยู่ เฮ้ยรถจอด รถจอดก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่ง ดันรถดันรถดัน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  โอ้โอ้รถตายก่อนมั้ยเนี่ยไม่ใช่รถเสียก่อนมั้ยเนี่ย โอ้ ไปขี่โอ้โอ้จะจมน้ำตายก่อนมั้ยเนี่ย ไป โอ้ เอฟ ซี แล้วเนี่ยทำไมทางมันชันขนาดนี้เนี่ย นี่ผู้ร้ายเอามาจับที่ไหนวะเนี่ย ที่ป่าเหรอ โอ้ย พี่เดี๋ยวนี้ไป นะเดี๋ยวไปอยู่เกือบจมน้ำตาย โอ้ย โอ้ย เออ เออเรียพี่มิ้มอาจจะโดนต่อยหรือโดนช็อตก็ได้นะหรืออาจจะโดนข่มขืน เออรีบอยู่โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้ย นี่เป็นห่วงไหมเนี่ย ขนาดผมเป็น เอฟ ซี ยังห่วงเลย เอออ่ะ โอ้มาแล้ว อ่ะ เราไม่ติดแล้วเออ ต้องโทรหาเพื่อนก่อนแป๊บ นี่นี่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีโอ้ยตังก็หมดเนี่ยโอ้ฉันแช่น้ำอยู่พอดีเลยเออเดี๋ยวผมเอานั่นรถช่วยนะครับ แป๊บนะครับโอ้โอ้แล้วนั่นมันรถอะไรวะเนี่ย รถพี่เหรอครับใช่โอ้ โอ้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  เหนื่อยมากเลยเหนื่อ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 ย เหนื่อยเหนื่อยโอ้โอ้ รถรถหนาเอา ไม่ให้ติ๊บกูเลยเหรอ เอารถเสียไปเลย ต้อง อ๋อเขาขี่ไปบนฟ้าต้องขี่ไปด้วยแล้วกัน อ๋อ ไม่ไม่อ๋อ โอ้ย รถรถเสียแล้ว มันรถมันแปลกๆอะพี่เอ๊ะ พี่เดี๋ยวนี้ อ๋อ อ๋อเชี่ยแม่งพี่มิมเหรออ๋อไม่ใช่นะ โอเคโอ้ยกระจกแตกอีกแล้ว สงสัยพี่เดี๋ยวนี้ต้องไปซ่อมรถใหม่แล้วครับ เอ้ยโอ้โหเมื่อไหร่จะซิ่งเนี่ยแป๊บแป๊บนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บก่อน แป๊บซิ่งแล้ว กูบอกว่าซิ่งที่โอ้ยไม่ได้ซิ่งอย่างงี้ โอ้โหแม่งน้ำมันกูหมดที โอ้รถกูไม่มีอะไรจะแต่งแล้วเนี่ย What the fuck โอ้โอ้แม่งกูต้องไปเจออะไรแบบนี้ด้วย รถกูจะเสียนะเว้ย โอ้โห ทางโอ้โหทางก็สูง นอนไปดีกว่า ไหนๆรถเราก็เสียละไม่ต้องเอาอะไรหรอกไป เดิน จะให้เดินไงมันสูงมากเลยนะครับ เอ้ยก็รีบๆเดินไง ก็รีบเดินแล้วเนี่ย เอ้ย สูงโคตรสูงเลย โอ้โห ขี่รถยังไงก็พี่เนี่ยไม่เติมน้ำมันให้ผมนะ โอ้อีกกี่ชาติมันจะถึงเนี่ย รีบมาก เออ ไป โอ้โหทำไมขึ้นเร็วจังไปไปด้วย โอ้แม่งหาเรื่องเจ็บตัวอีกละ นี่แหละที่รถขี่มาแล้วก็ตามลงไปข้างล่างแล้วก็ถึงตรงนั้นแหละ อืม ต้องดำอีกเหรอ เดี๋ยวหาชุดก่อนแป๊บหาชุด อ๋อชุดอวกาศไงเออ ใส่หมวกแค่อย่างเดียวก็พอครับ ไหนดูดิ นี่มันกันน้ำได้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงพี่ แต่เราไม่ต้องการอย่างนี้นะ เออ แค่ทำตามหน้าที่ เอ้ยหารถแป๊บซื้อรถก่อน รถถังเหรอ ใช่รถถัง ทีนี้เราจะไม่นั่งเราจะจัดการไอ้หมอนั่นไป Let's go เตรียมตัวออกเดินทางได้ ก็ตรงไหนอะ แป๊บ ต้องเตรียมตัวก่อนเตรียมตัว บอกพี่มิ้ม นี่เหรอ ไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือนในไอ้นี่มันคือโฆษณา นึกว่าที่ที่พี่มิ้มโดนจับไปสักอีกมันเหมือนน่ะ เรามันขายหรือเปล่าวะเนี่ยหมอละคอหมอละคอนี่ รถทำไมต้องเอาวางไว้อ่ะเสือก กูยิงสักดอกไหมน่ะเดี๋ยวกูตบแม่งอ่ะ ช่วยฉันด้วยพี่เดนิสช่วยด้วย โอ้แบบครับใส่แว่นก่อน ใส่เพื่อหล่อเท่ครับ ฉันจะช่วยเดนิสไม่ใช่ฉันจะช่วยพี่ไม่ได้เลยเพราะฉันคือ เอฟ ซี พี่มิ้มฉันจะหักหลังไอ้โจรนั่น เฮ้ยไอ้โจรนั่น ฉันจะมาพร้อมสิ เฮ้ย ตบแม่งไอ้ชิมันตายละไอ้สัส ฮะนี่สิ่งอะไรแฟบไหมเนี่ย ไม่ได้ยินค่ะเฮ้ย กูรอแล้วเนี่ย เค้กมึงแดกให้หมดด้วยนะกูไม่แดก อ่าเดี๋ยวกูแดกแหละ แล้วมันต้องห่วง อ๊ะ แล้วก็เจ็บจานให้ด้วย โอ้ผมเห็นแล้วครับผมเห็นอย่างเงี้ยผมขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวผมต้องใช้รถออกเดินทางไปก่อน แป๊บนะครับ ทำไมมันช้าจังเอ้าทำไมอ่ะ นี่กว่ากี่ อีกกี่ปีมันจะมาถึงเนี่ย ก่อนที่ฉันจะมาสยอง <laughs> ไม่ใช่ ก่อนที่ฉันอาจจะมาอ่ำข่มขืนคนน่ะ คุณจะต้องเป็นสามีฉันก่อน ฉันไม่เป็น ฉัน ยังไม่ถึงเอ้ย ถึงสิบแปดแล้วนี่หว่าแต่มึงโดน มึงถึงสิบแปด มึงจะต้องโดน เข้าใจปะ แล้วทำไมเก้าอี้มันลอยได้นะ โอ้ยบ้าน โอ้ยเอาไป อุ้ยเชี่ยกูด้วย เชิญมาได้เลยครับ ครับ กำลังมาอยู่ มันเสร็จกูแน่ไอ้แก่ไอ้โจรบ้า โอ้ย ดีนะ กูไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย กูมันแค่ไหนละ เออแม่งแดกแก้วให้หมดก่อนดิ โอ้โห ไม่อยากเอ้ยมึงเก็บเศษด้วยนะเนี่ยแม่ ทำไมบ้านมันเหลือแค่นี้วะ โอ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย กูจะยิงมันตายเลย โอ้มีแต่คนพูดอะไรปัญญาอ่อน เอ้ย เพื่อมาหาเรื่องบ้านนี้กันนะแล้วกันหนกอาชีวะ มาจากฟองแห้งเว้ย ปืนนี่ปืนจริงนะเว้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมันพี่มิมด้วยว่ะคนที่เราชอบไม่ใช่คนที่กูชอบอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันโจนี่หว่าอย่างนี้เพื่อนเอาเอาโทรศัพท์มาจะถ่ายคลิป นี่เพื่อนโทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยมาเพื่อน เฮ้ยกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นไงเป็นไงเพื่อน เฮ้ยกันนอกเว้ยเฮ้ยมีคน นี่คือความชื่อเสียงโอ้โอ้โอ้เชี่ยรถใครวะเนี่ย แม่งรถโอ้ยเชี่ยแม่งบ้านกูจะพังหรือเปล่าวะ กูไม่ยอมหรอกเว้ย กูจะทำให้มึงเห็นว่าไอ้แกนี่มึงถ่ายเลยเพื่อนถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายไปลงโซเชียลน่ะ โซเชียลมึงดูมึงดูอ่ะก้มหัวแม่งอ่ะ ถ่ายแล้วครับนี่คือผู้ชายคนนี้เขาอ่ะจะข่มขืนพี่มึงคนที่ผมชอบกูจะยิงให้มันตายอ่ะ เป็นไง อ้า อ้าเป็นไง เป็นไงมาหาเรื่องครั้งนี้อ่ะมึงอ่ะทำคนที่กูชอบเหรอเป็นไง โอ้โคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวกูไปช่วยก่อน มาช่วยแล้วครับ โอ้ย โอ้เฮ้ยมาช่วยแล้วเหรอคะขอบคุณมากค่ะ โอ้โหโอ้ยไอ้เชี่ยกูโดนถีบหรือเปล่าวะเนี่ย ถีบแม่งเลยใช่กูมึงคนถีบ แต่มึงอ่ะ อาจจะตายก็ได้เว้ย มึงอ่ะถือปืนไม่ได้แล้วหรอ ก็ดี ไอ้เหี้ย เห็นมึงตายอย่างนี้ โคตรดีใจเลย มึงทำตากู ตาของกูอ่ะขี่รถเมล์เฮ้ย ไอ้ย่านี่หว่าบามึงไปช่วยดิ เฮ้ยมึงยิง ไอ้เหี้ย มึงยิงคนเลยเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย มึงยิงคนเลยเหรอวะไอ้เหี้ย แล้วทำไมไอ้สัตว์กูทำอะไรผิด กูบอกมึงอ่ะมึงก็ไม่ช่วยเชี่ยอะไร มึงเรียนช่างอะไรวะป้าบอจะตายสัตว์ มึงอ่ะเลิกสอนกูได้เลยไอ้เหี้ย ถ้าเพื่อนของกูเป็นไร มึงชดใช้มาเถอะ มึงจำไว้ กูกับมึงจบกันไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ยไปเลย เอ้ยกูไปอยู่แล้ววะไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงใจเย็นๆสิ มึงเพื่อนมึงแล้วเว้ยโอ้ โอ้ชิตผมเยี่ยมจะยิงแล้ว ถ้ามันตายผมก็สมน้ำหน้ามัน อุ้ยแล้วสิวะก็มันลดได้แค่นี้เนี่ย เฮ้ยสมหน้าเฮ้ย พี่มิว ไอ้เกตมึงเป็นไรไหมเนี่ยกูไม่เป็นไร ผมกำลังพยายามจะแกะอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้น้องเป็นไรไหม พี่ขอโทษถ้าจะทำให้น้องต้องมาเสียอะไรอย่างนี้ มึงอ้า หยุดได้แล้ว มึง มึงฆ่าคน นี่ปืนดินถึงดาวอังคารเลยนะเว้ย กูก็ว่าเธออยากจะเสพยาบ้าเหมือนกับมึงเลยไม่ใช่มึงอะ ไม่กูก็ไม่อยากเสพยาบ้าเหมือนกับมึงสักหน่อยเว้ย สักหน่อยกูจะยิงหัวมึงนี่แหละ มึงคอยดูอีศพนี่มึงออกไปไป แต่ก่อนที่กูจะเผาบ้านมึง มานี่ไอ้สัตว์ จะต่อยมึง เชื่อกูจะยิงมึง มึงอย่ายิงมึง มึง มึงทำอะไรมึงอย่าเพิ่งไป อ้าช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยมีคนยิงกัน จางรู้ก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้ฮ่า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 เฮ้ย เรียนช่างบ้าบอจะตายสัตว์ ทำมาพ่อมึงสิ ก็สมที่มึงทำตากูอ่ะ ตากูขี่รถเมล์ แต่ก็มาเจอไอ้เด็กช่าง ที่นิสัยเหี้ยอย่างนี้ กูถามจริงเถอะ มึงต้องเป็นไรสัตว์ไอ้เด็กช่าง กนกบุ กนกอ่อม กนกและ บุรพาบุรพาพ่อสิกับบัว กูถามเถอะมึงเป็นอะไรอะ ฮะ ชากูด้วยสัตว์กูนึกว่าชาไทย กนกหรือตลกวะ ฮะตลกชิบหาย อืมไอ้สัตว์แม่ง โฟคิงก็มาว่ะ ต้องไปพังประตูเข้าไปแล้วพี่มิ้มอมครบจริงแม่ง เอาไว้ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ ยิงยิงประตู ฮะมันมีอีกชั้นเหรอ อีทำไงดีวะ แน่เป็นไง ถูกว่า เอ้ย กูไม่สามารถทำให้เพื่อนของกูที่สำคัญที่สุด ที่ไม่ต้องเจอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยากงี้อ่ะไอ้สัตว์ไอ้เด็กบ้าน อย่ามาสื่อเรื่องกู กูไม่อยากช่วยเลยล่ะ ถ่ายคลิปไปเยอะเลยเพื่อนถ่ายคลิปเยอะๆเยอะกว่านี้ โหนี่ไปหาเรื่องอับอับกับไอ้กนกดีกว่า แม่งรถใครวะ ใครสั่งสอนให้มันจอดรถอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ ไอ้กนกหรือตลกวะ ไออิน หรืออิดปูนวะ อ้าวนี่มันก็สวยดีครับ แล้วมึงจะทำไมอ่ะมึงถ่ายรูปหาพ่อมึงสิ ฮะ ปืนอ่ะกูมีปืนนะเว้ยกูนึกว่าปืนของเล่นเล่นพ่อมึงสิมึงโดนไหมล่ะ ไอ้สัตว์แต่กูจะยิงมึง โอ้ใช่ไหมกระสุนหมด มึงมานี่เลยมามานี่มึงมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้แหละโอ้ยเชี่ยใช่ก็ได้ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไออินด้วย ช่วยกูด้วยกูอินกูอินไง มานี่มึงมานี่ มานี่เออวะ มานี่มึงทำยี่อะไร มึงพูดว่าอะไรนะ พูดใหม่อีกที ดีครับพูดใหม่ โอ้ปัญญา โอ้ เพื่อนเดี๋ยวกูหายาก่อนกระเป๋ากูโหมีครบทุกเซต กูไม่ช่วยมึงหรอเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยาเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยญาติกูจะทำให้มึงโดน มึง อีเหี้ยแม่งกูนึกว่าปืนของเล่นมึงโดนสมควรก็ดีแล้วอีอินเว้ย นั่นเพื่อนไอ้บูมันมาเว้ยบูมันมาอีกแล้วเหรอ แป๊บเดี๋ยวกูหันมาใส่มันก่อน เฮ้ยมึงมาก็ดีแล้วนะ ไอ้บู แล้วทำไมอ่ะ ไอ้สนุก มึงพูดอย่างนี้เหรอ กูนึกว่าบูน้ำเงิน ฟ้าเขียวอิสัตว์ เพื่อนเอาปืนมาดิ แล้วมันปืนกูนี่หว่า ทำไมอ่ะปืนมึงเหรอ ปืนมึงก็เหมือนกับปืนกู เหมือนเมียมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงเป็นอะไรวะ มึงอ่ะ ปูนะเว้ย ปูต้องแข็งแรง แต่กูยิงอ่ะ ให้ดูปะ ยิงไม่เข้าใช่ไหม โอ้ย มึงยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะที่ ยังไม่โดนท้องกู ก็มึงหาเรื่องใส่กูก่อนนี่ โหเอาแล้วงานนี้แม่งกูนึกว่าโฟคิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาถึงแล้วโอ้ยมีพี่มี พี่มี พี่มีผมมาแล้วแป๊บ เอาใครก็ได้โอ้ย ไม่มีเข้าทางไหนมาเข้าทางหน้าต่าง พี่มี แต่ มาเดี๋ยวผมช่วย แต่ เออเออเสร็จแล้วค่ะป้า ของครบเฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยค่ะโอเคเซ็นเซ็นเซ็นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลนะพี่มิ้มเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลโอ้ไปเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอ้ยทุกรูปเลย ไปเย้เดี๋ยวผมไปด้วย เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะครับพี่มิม พี่มิมอย่าเพิ่งไป ทำผมก่อน ผม ช่วยด้วย เออ เออไอ้ก็ได้เอาโทรศัพท์ออกไปผมไปด้วยไปด้วย ไปด้วยครับ พี่ไปด้วยไปไหน ไปด้วยโอเคงั้นไปตรงนั้นเลยไป แหมไปโรงพยาบาลจะถ่ายรูป เปิดมานี่สัตว์เฮ้ยมึงทำอะไรวะ กูมีมีดนะเว้ย ไม่นะเอาไว้แทงคองอ่ะ ชิแม่งพี่มิ้มไปแล้ววะ ฮะพี่มิ้มมา ไม่เดี๋ยว พี่มิ้มไปยังวะไปแล้ว แป๊บกูแทงมึงก่อน แทงมึงยิงได้ยาก <laughs> แทงเอาปืนมายิง มาแทงแม่งอ่าปืนแทงก็เอาปืนมึงอ่ะไปยิงไอ้แย่แล้วก็กูจะไปหาพี่มิ้ม ไป ไป เฮ้ย ว้าเป็นไง เอาปืนมา ปืน นี่ ไปไอ้ญาติเด้อมึงยิง ไม่ใช่ว่ะไอ้ญาติมึงมึงเจอกูมึงเจอ ไอ้เหี้ยญาติ เอ้า ไอ้ญาติไอ้ญาติไอ้ญาติจริงจริงสิว่าเป็นไง สมน้ำหน้า ยังไม่ตายอีกเหรอถ้ายังไม่ตายมันก็เดินขนาดนี้ไป พี่มิมผมไปด้วยครับ พี่มิมไปไหน พี่แมมไปด้วย ในที่สุดบ้านนี้ก็ถูกขายทิ้ง ไม่ได้ขายทิ้งดิ จุดจบอันนี้ก็คือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องควรอยู่กับ อย่าไปอยู่กับคนแปลกหน้า และต้องอยู่กับพ่อกับแม่ อย่างแบบโดดเดี่ยว สิ้นสุดอเมซัน